ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องสนุก เสียงไก่ขันยามเช้า แว่วก้องไปทั่วหมู่บ้านริมน้ำ บ้านไม้เก่าๆหลังเล็กที่ตั้งอยู่ริมคลอง ก็ค่อยๆ มีแสงไฟสว่างขึ้นมาเหมือนทุกวัน อ้อย ผู้หญิงรูปร่างผอม ผิวคล้ำเพราะแดดกำลังลุกจากที่นอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เธอเดินไปหลังบ้านเพื่อเก็บไข่เป็ดในเล้า มือที่หยาบกร้านเพราะการทำงานทุกวัน ยื่นเข้าไปคว้าไข่ทีละใบอย่างคล่องแคล่ว หลังจากนั้น อ้อยก็ยกตะกร้าไข่เป็ด วางไว้บนโต๊ะไม้เก่า ก่อนจะรีบหอบถังเหยื่อเดินไปทางคลอง เธอต้องรีบหาปลามาไว้ทำอาหารเช้า น้ำในคลองเย็นเฉียบจนสั่นไปทั้งตัว แต่เธอไม่เคยบ่น กลิ่นโคลน กลิ่นน้ำ กลิ่นปลาสด คละเคล้าไปกับกลิ่นเหงื่อที่เริ่มซึมออกมาอย่างช้าๆ เมื่อพระอาทิตย์โผล่ขึ้นจากขอบฟ้า อ้อยก็กลับขึ้นจากคลอง เสื้อผ้าเปียกชุ่มทวางปลาที่จับได้ลงบนตะกร้า ก่อนจะเดินเข้าบ้านเงียบๆ ข้างในบ้าน สมปอง ผัวของเธอ นอนเอกเขนกอยู่บนเปล ผ้าเช็ดหน้าโปะปิดหน้าไว้ เสียงวิทยุเครื่องเก่าเปิดเพลงลูกทุ่งคลอเบาๆ เขาลืมตาขึ้นมามองเมียที่กำลังวางปลาสดลงในกะละมัง แล้วก็หัวเราะหึหึในลำคอ อ้อย เหม็นคาวไปทั้งตัวแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำก่อนจะเข้าบ้านไม่ได้หรือไง อ้อยชะงักเล็กน้อย แต่ไม่ได้ตอบ เธอแค่ก้มหน้าหยิบปลามาล้าง มือหยาบๆนั้นกำลังทำอาหารให้ผัวกิน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเสียงบ่นและสายตารังเกียจ ในบ้านไม้หลังเล็กนั้น มีกลิ่นสองอย่างที่วนเวียนอยู่ทุกวัน กลิ่นเหงื่อและความเหนื่อยล้าของอ้อย กับกลิ่นบุหรี่และเหล้าที่ติดตัวสมปอง โลกของทั้งคู่เหมือนจะอยู่ใกล้ แต่หัวใจกลับห่างออกไปทุกที สายลมยามบ่ายพัดเอื่อยๆ ผ่านทุ่งนา บ้านริมคลองยังคงมีเสียงวิทยุเครื่องเก่าเปิดคลออยู่เหมือนเดิม สมปองนั่งเอกเขนกบนเก้าอี้หวายเก่า สูบบุหรี่พ่นควันออกมาเป็นวงกลม ข้างหลังบ้าน อ้อยกำลังนั่งฟาดปลาที่เพิ่งหามาจากคลอง เธอนั่งตัวงอ มือเปื้อนคาวปลา กลิ่นคลุ้งไปทั่วครัวเล็กๆ เหงื่อผุดเต็มใบหน้า แต่เธอไม่สนใจ เธอทำด้วยความเคยชิน เพราะนี่คือชีวิตประจำวันของเธอ สมปองหันไปมอง แล้วบ่นขึ้นมาเสียงดัง โถเว้ย อยู่ใกล้ๆทีไร เหม็นคาว เหม็นเหงื่อไปหมด เธอจะไม่รู้จักแต่งตัวให้มันหอมเหมือนคนอื่นบ้างหรือไงอ้อย คำพูดนั้นเหมือนหอกแหลมที่แทงเข้าไปในหัวใจอ้อย เธอหยุดมือไปชั่วขณะ ก้มหน้าลง ไม่กล้ามองหน้าผัว ในใจเธออยากจะพูดออกไปว่า ฉันเหนื่อยแทบตายทุกวัน เพื่อบ้านหลังนี้ เพื่อผัว เพื่อครอบครัว ฉันไม่มีเวลาแต่งสวยอย่างคนอื่นหรอก แต่ปากของอ้อยเงียบสนิท เพราะรู้ว่าต่อให้พูดไป สมปองก็คงไม่เข้าใจ สมปองยังไม่หยุด เขายังบ่นต่อ คนอื่นเขามีเมียสวย หอม แต่งตัวดี เดินข้างแล้วภูมิใจ ของฉันนี่กลับบ้านทีไร เหม็นคาวยิ่งกว่าตลาดสดเอก อ้อยได้ยินทุกคำชัดเจน มือเธอสั่นเล็กน้อย ขณะกำลังหั่นปลา หยดน้ำตาใส ๆ เริ่มคลออยู่ที่หางตา เธอพยายามกลืนความเจ็บปวดลงคอ เงียบเหมือนไม่ได้ยินอะไร แต่ในใจนั้นเจ็บยิ่งกว่าถูกเมีดบาด คืนนั้น อ้อยนอนตะแคงหันหลังให้สมปอง น้ำตาไหลเปื้อนหมอน เธอถามตัวเองเบา ๆ ว่า นี่หรือคือความรักที่ฉันเฝ้าฝัน หรือแท้จริงแล้ว ฉันก็เป็นแค่คนรับใช้ที่เขาไม่เคยเห็นค่าเลยสักนิด เย็นวันเสาร์ บ้านริมคลองที่เงียบเหงากลับครึกครื้นขึ้นมา สมปองลากเสื่อเก่าออกมาปูหน้าบ้าน ตั้งวงเหล้ากับเพื่อนบ้าน 3-4 คน เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย ดังลั่นไปทั้งคลอง ข้างในครัว อ้อยกำลังจัดกับแกล้มทีละจาน มือหยาบกร้านสับหมู กวนต้มยำ ล้างแก้วน้ำ เธอเดินเข้าเดินออกไม่หยุด เหงื่อซึมจนแผ่นหลังชุ่ม สมปองที่นั่งหัวโต๊ะ รินเหล้าใส่แก้วพลางพูดขึ้นเสียงดัง โถเอ้ย เมียกูเนี่ยนะ ทำงานทั้งวันทั้งคืน แต่ตัวเหม็นยิ่งกว่าปลาเค็มแช่น้ำเกลือ เสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ดังตามมา <laughs> เอ็งก็พูดแรงไปว่ะสมปอง แต่ก็จริงนะ เห็นอ้อยทีไร กลิ่นนี่ลอยมาก่อนตัวเลย เสียงหัวเราะก้องรอบวง แต่ละคำเหมือนหินหนักที่ขว้างเข้ามาในใจอ้อย เธอวางถาดกับแกล้มลงตรงหน้าเงียบๆ ก้มหน้าหลบ ไม่สบตาใคร มือสั่นเล็กน้อย ขอบตาแดง แต่เธอกัดฟันฝืนยิ้มจางๆ ไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ แต่ภายในใจมันร้าวจนแทบแตกสลาย ค่ำคืนนั้น หลังจากวงเหล้าสลายไป บ้านเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดร้อง อ้อยนอนกอดเข่าอยู่บนเสื่อผืนเก่าในครัว น้ำตาไหลไม่หยุด เธอถามตัวเองในความมืด ฉันผิดตรงไหน ผิดที่จน ผิดที่ทำงานหนักเกินไป หรือผิดที่รักผู้ชายคนนี้มากเกินไป คำตอบไม่มี มีเพียงเสียงสะอื้นที่ก้องอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กคืนนั้น แดดยามเที่ยงส่องแผดเผาทุ่งนา ท้องฟ้าโปร่งจนแทบไม่มีเงาให้พัก กลางทุ่งกว้าง อ้อยก้มหน้าก้มตาเกี่ยวข้าวยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มือที่แตกแห้งจับเคียวแน่น ทุกก้าวเหยียบลงไปในโคลนหนืดๆ เหงื่อไหลชุ่มทั่วตัว เสื้อผ้าที่เก่าขาดแปะด้วยเศษผ้าเปียกโชก กลิ่นเหงื่อ กลิ่นโคลน กลิ่นข้าวสดๆ ปะปนกันไปหมด ข้างคันนา สมปองนั่งกางเกงขาก๊วยสะพายผ้าขาวม้า นั่งสูบบุหรี่จ้องดูเมียทำงาน เสียงวิทยุเครื่องเล็กดังขึ้นข้างกายเขาเหมือนทุกครั้ง เอาอ้อย เร็วหน่อยสิวะ เดี๋ยวฝนตกมาจะไม่ทัน เขาตะโกนใส่โดยที่ตัวเองยังไม่ลุกช่วยแม้แต่นิดเดียว อ้อยเงยหน้าขึ้นมา ยกมือปาดเหงื่อที่ท่วมเต็มใบหน้า แรงที่เหลือในร่างกายเหมือนจะถูกดูดหายไปหมด หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัว ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง ก่อนร่างบางๆจะทรุดลงไปกลางทุ่งนาที่ร้อนระอุ เสียงเคียวตกกระทบพื้นดังแกร้ง อ้อยหมดสติในพริบตา เฮ้ย อ้อย อ้อย สมปองรีบวิ่งเข้ามา เสียงเขาสั่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาอุ้มร่างเมียขึ้นมา ตัวเธอร้อนเผาเหมือนมีไฟสุม ใครก็ได้ ช่วยทีโว้ย เมียกูเป็นลม เสียงตะโกนของสมปองดังลั่นทุ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลรีบวิ่งเข้ามา ช่วยกันหามอ้อยขึ้นเกวียนแล้วพาส่งโรงพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องฉุกเฉินดัง หมอเดินออกมาบอกกับสมปองด้วยน้ำเสียงจริงจัง คนไข้ร่างกายอ่อนเพลียมาก ขาดสารอาหาร ทำงานหนักเกินไป ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดอาจไม่รอดนะครับ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆฟาดลงกลางอกสมปอง เขายืนนิ่ง รู้สึกเหมือนโลกรอบตัวเงียบลงหมด ในห้องคนป่วย อ้อยนอนหลับสนิท มีสายให้น้ำเกลือระยงระยาง ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายที่ผ่ายผอมทำให้เขาเพิ่งมองเห็นความจริง นี่คือผู้หญิงที่ทำงานหนักทุกวันเพื่อเขา นี่คือผู้หญิงที่แบกบ้านทั้งหลังไว้บนบ่า และนี่คือผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นค่าเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงพัดลมเก่าๆในห้องพักผู้ป่วยหมุนเอื่อยๆ บนเตียงสีขาว อ้อยนอนนิ่ง ใบหน้าซีดแต่หายใจสม่ำเสมอขึ้น ข้างเตียง สมปองนั่งเฝ้า ดวงตาที่เคยแข็งกระด้าง กลับเต็มไปด้วยความกังวล มือหยาบกร้านของเขาเอื้อมไปแตะมือเมียอย่างเบามือที่สุด ความรู้สึกอุ่นๆที่ส่งกลับมาทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ เหมือนสารภาพกับตัวเอง ข้ามันเลวจริงๆ อ้อยเอ้ย วันๆ เอาแต่ด่า เอาแต่บ่น แต่ไม่เคยเห็นเลยว่าเอ็งเหนื่อยแทบตายเพราะข้า 2 วันต่อมา อ้อยเริ่มลืมตาขึ้น เธอมองไปรอบๆ อย่างงุนงง ก่อนเห็นสมปองนั่งอยู่ข้างเตียง แต่สิ่งที่ต่างออกไป เขาไม่ได้บ่น ไม่ได้ขมวดคิ้ว เขากลับยิ้มให้เธอครั้งแรกในรอบหลายปี ตื่นแล้วเหรออ้อย เอ็งอย่าพูด อย่าขยับมากนะ พักเถอะ น้ำเสียงเขานุ่มนวลอย่างที่เธอไม่เคยได้ยินมานาน อ้อยเงียบ ไม่รู้ว่าฝันไปหรือเปล่า เพราะสมปองที่เธอรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้ หลังจากอ้อยกลับมาบ้าน บ้านที่เคยมีกลิ่นเหล้า กลิ่นบุหรี่ และเสียงด่าทอ กลับมีกลิ่นหอมของน้ำแกงที่สมปองพยายามหัดต้มเอง แม้รสชาติจะออกเค็มจัดไปหน่อย แต่เขาก็ตักใส่ถ้วยมาให้เมียด้วยรอยยิ้มเก้อๆ กินหน่อยนะอ้อย ข้าลองทำดู อ้อยรับถ้วยมา มองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อสายตา นี่คือสมปอง ผัวที่เคยด่าเธอเหม็นคาวแทบทุกวันจริงๆ เหรอ คืนนั้น สมปองล้มตัวนอนข้างเมีย เงียบอยู่นาน ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วๆ อ้อย ข้าขอโทษนะ ต่อไปนี้ข้าจะเลิกว่ากลิ่นเอ็งแล้ว ข้าอยากได้กลิ่นเอ็งแบบนี้แหละ กลิ่นที่ทำให้ข้ารู้ว่าเอ็งยังอยู่ตรงนี้กับข้า น้ำตาอ้อยเอ่อคลอ เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่หันไปกอดสมปองแน่น หัวใจที่เคยแตกสลาย ค่อยๆ ประสานขึ้นอีกครั้ง เสียงไก่ขันในเช้าวันถัดมา บ้านไม้หลังเล็กที่เคยวุ่นวายด้วยเสียงด่า เสียงเหล้า และกลิ่นบุหรี่ วันนี้กลับสงบลงผิดหูผิดตา อ้อยตื่นขึ้นช้าๆ หลังจากพักฟื้นอยู่หลายวัน เธอได้ยินเสียงบางอย่างในครัว พอลุกเดินออกไป เธอแทบไม่เชื่อสายตา สมปองกำลังยืนสับผักอย่างแก้ๆ กังๆ บนเตามีหม้อแกงกำลังเดือดปุดๆ ส่งกลิ่นหอมอบอวล ปอง เอ็งทำอะไรเนี่ย อ้อยถามเสียงเบา เขาหันมายิ้มใหญ่ๆ ลองหัดต้มแกงดูนะสิ หัดใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยว่ะ <laughs> มือที่เคยจับแต่เหล้า บุหรี่และไพ่ วันนี้กลับจับตะหลิวแทน หลังอาหารเช้า สมปองหยิบจอบขึ้นพาดบ่า เดินออกไปที่สวนหลังบ้านเงียบๆ ไม่พูดเยอะ ไม่บ่น ไม่สั่งเมียเหมือนเคย เพื่อนบ้านที่ผ่านมามองด้วยความแปลกใจ อ้าว สมปอง เอ็งลงสวนเองด้วยเหรอ สมปองหัวเราะแห้งๆ ข้าก็ทำได้เหมือนกันว่ะ แต่ก่อนแค่ขี้เกียจไปหน่อย เย็นวันนั้น บนระเบียงบ้านเล็กๆ ทั้งสองคนนั่งกินข้าวด้วยกัน เสียงหัวเราะเบาๆของอ้อยกลับมาอีกครั้ง เป็นเสียงหัวเราะที่สมปองไม่เคยได้ยินมานาน เขามองหน้าเมียเงียบๆ ก่อนพูดขึ้นว่า อ้อย ข้าสัญญาจะไม่ทำให้เอ็งร้องไห้อีกแล้ว ต่อไปนี้บ้านของเราต้องมีแต่รอยยิ้ม อ้อยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยตอบ แค่เอ็งพูดออกมา มันก็มีกลิ่นหอมขึ้นในหัวใจฉันละละปอง รอยยิ้มของทั้งคู่ทำให้บ้านไม้หลังเล็กอบอุ่นขึ้นทันตา แม้จะยังจน แต่ความสุขกำลังค่อยๆเติบโต เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่สมปองเริ่มกลับมาทำสวน ทำไร่จริงจัง อ้อยก็กำลังจัดบ้านทำความสะอาดห้องเก็บของเก่าๆที่ไม่ได้เปิดมานาน ห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอับ ฝุ่นจับหนา มีลังไม้ซ้อนกันหลายชั้น ของใช้เก่าๆพังๆกองพะเนิน อ้อยกำลังจะหยิบผ้ามาคลุมทับ แต่สายตาไปสะดุดเข้ากับกล่องกระดาษลังสีซีด บนฝากล่องเขียนด้วยลายมือหยาบๆว่า อย่าเปิด หัวใจอ้อยเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว มือเธอสั่น แต่ความอยากรู้ก็เอาชนะความลังเล เธอค่อยๆเปิดฝากล่องออก สิ่งที่อยู่ข้างใน คือ กองซองจดหมาย หลายซองถูกแกะออกแล้ว แต่หลายซองยังปิดผนึกแน่นหนา บางซองมีตราของธนาคาร บางซองมีแค่ชื่อผู้ส่งที่ไม่คุ้นตา อ้อยหยิบขึ้นมาเปิดอ่าน เรียนคุณสมปอง ตามที่ท่านค้างชำระเงินกู้จำนวน เธอหน้าเสียทันที นั่นคือจดหมายทวงหนี้จำนวนมาก ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองฉบับ แต่เป็นกองพะเนินสูงท่วมหัว แต่สิ่งที่ทำให้อ้อยสะดุดใจยิ่งกว่าคือ ท่ามกลางจดหมายทวงหนี้พวกนั้น มีจดหมายอีกซองหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม ถึง ปองที่รัก อ้อยมือสั่นหนักกว่าเดิม เธอไม่รู้เลยว่าภายในซองนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา สมปองเดินกลับมาจากสวน เขาเห็นอ้อยกำลังถือซองจดหมายในมือ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน สมปองชะงักไปทันที สีหน้าเขาเปลี่ยนจากคนที่ยิ้มได้ทุกวัน กลับกลายเป็นคนที่มีแววตาหนักอึ้งขึ้นมา อ้อย เอ็งไปเจอของนั่นได้ยังไง เสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน บรรยากาศอบอุ่นที่เพิ่งก่อตัวขึ้น เหมือนถูกลมพัดหายไปในพริบตา อ้อยยืนหน้าตาตกตะลึง มือยังสั่นกับซองจดหมายที่เขียนว่า ถึงปองที่รัก สมปองยืนเงียบ ไม่ได้ดึงออกจากมือเธอ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเครียด อ้อย อย่าเปิดมันเลยนะ น้ำเสียงเขาเหมือนสั่ง แต่ก็อ่อนแอ แต่ความสงสัยของอ้อยชนะความเกรงใจ เธอค่อยๆฉีกซองออกอ่านช้าๆ ในซองมีจดหมายเพียงไม่กี่บรรทัด ปอง อย่าลืมสิ่งที่เราตกลงกันไว้ ทุกอย่างต้องเรียบร้อยก่อนเดือนหน้า ถ้าไม่ผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างที่ใจเธอต้องการ อ้อยอ่านซ้ำหลายรอบ ตกลงกันไว้ ผลลัพธ์ เธอถามตัวเอง หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะอธิบายได้ เธอชะงักไปเมื่อเห็นลายมือด้านหลังซอง ลายมือนี้ไม่ใช่ของใครที่เธอคุ้น แต่ชัดเจนว่าเป็นลายมือผู้หญิง สมปองถอนหายใจลึก อ้อย เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าของฉัน ฉันไม่อยากให้แก้วรู้เรื่องนี้ แต่ตอนนี้มันเปิดเผยแล้ว อ้อยรู้สึกเหมือนโลกหมุน สิ่งที่เธอคิดว่ารู้จักสมปอง อาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของชีวิตเขาจริงๆ มันเกี่ยวกับหนี้สินและบางสิ่งที่ฉันเคยทำผิดพลาดมาก่อน สมปองเงยหน้ามองอ้อย ฉันกลัวว่ามันจะทำลายความสุขของเรา อ้อยก้าวเข้าไปใกล้ ถ้าเราผ่านมันด้วยกัน เราจะเข้มแข็งขึ้น น้ำเสียงเธอหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความรักและห่วงใย สมปองพยักหน้า แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ เพราะจดหมายปริศนานี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่า เช้าวันต่อมา อ้อยนั่งอยู่ริมระเบียงบ้าน จดหมายปริศนายังวางอยู่ตรงหน้า หัวใจเธอยังเต้นไม่เป็นจังหวะปกติ สมปองไม่ปรากฏตัว เหมือนเขากำลังคิดอะไรอยู่ลึกๆ อ้อยตัดสินใจโทรหาเพื่อนเก่า น้ำ ช่วยฉันหน่อย ฉันต้องรู้เรื่องนี้ให้ชัดเจน น้ำ เพื่อนสนิทที่รู้จักสมปองตั้งแต่เด็ก ตอบตกลงอย่างเต็มใจ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา น้ำและอ้อยพบกันที่ร้านกาแฟ น้ำหยิบสมุดเล่มเล็กออกมา อ้อย เรื่องนี้มันเกิดมานานแล้ว สมปองเคยมีปัญหาเรื่องธุรกิจของครอบครัวผู้หญิงคนนั้น ธุรกิจ แล้วจดหมาย อ้อยถามเสียงเบา น้ำถอนหายใจ จดหมายเป็นการเตือนของเจ้าหนี้เก่า และเป็นเรื่องของหนี้สินที่สมปองต้องรับผิดชอบเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอ้อยโดยตรง แต่เขากลัวว่าเรื่องนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตเธอ อ้อยรู้สึกเหมือนหายใจโล่งขึ้น แต่ในใจยังมีความกังวล แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร น้ำมองอ้อยแล้วตอบว่า เธอเป็นเพื่อนสนิทเก่าของสมปอง และตอนนั้นเกิดเรื่องเข้าใจผิดบางอย่างทำให้สมปองต้องแบกรับภาระหนี้สินแทนเธอ อ้อยก้าวออกไปจากร้าน ลมพัดเย็นบนถนน เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจ ค่ำวันนั้น สมปองกลับมาที่บ้าน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความคิดหนัก อ้อยเห็นก็รีบเข้าไปจับมือ สมปอง ทุกอย่างจะโอเคใช่ไหม สมปองมองตาอ้อย อ้อย ฉันต้องไปเจอเธอคนนั้น ฉันต้องเคลียร์ให้ชัดเจน ก่อนจะขับรถไปยังจุดนัดหมาย ที่ซึ่งเขาและเพื่อนสนิทเก่าของเขานัดพบกัน ทันทีที่เจอหน้า สมปองพูดตรง เราต้องเคลียร์ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เรื่องความจริงด้วย เธอคนนั้นเงียบ น้ำตาคลอ สมปอง ฉันไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้ ฉันขอโทษ สมปองถอนหายใจ ฉันไม่โกรธ แต่ฉันต้องปกป้องคนที่ฉันรัก เขาพูดถึงอ้อยและความรู้สึกทั้งหมดที่เขาต้องเก็บไว้ การเผชิญหน้าครั้งนี้จบลงด้วยความชัดเจน ความลับถูกเปิด ปัญหาเริ่มคลี่คลาย เมื่อกลับถึงบ้าน อ้อยรออยู่ เธอก้าวเข้ามากอดเขา เวลาผ่านไป อ้อยและสมปองเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยกัน ไม่ว่าใครจะมองภายนอกอย่างไร พวกเขารู้ว่าความรักคือการเข้าใจ และยอมรับนิสัยและจิตใจของกันและกัน แม้ชีวิตจะมีเรื่องเหนื่อยยากและความผิดหวัง พวกเขาก็ผ่านมาด้วยกันด้วยความอดทนและความเข้าใจ ท่ามกลางทุ่งนาและบ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก ทั้งสองจึงใช้ชีวิตแต่งงานอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง